โทษนะ หลุดมือ
แตกเลย
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าคนอย่างฉันเนี่ยไม่ยอมให้ใครทำร้ายฝ่ายเดียวแน่
นี่เร็วๆค่ะแกอย่ามายุ่งกับมือถือของฉันนะอย่ามายุ่งกับโทรศัพท์ฉันได้ยินไหมเอามานี่เอาโทรศัพท์ฉันมาแกอย่ามายุ่งกับมือถือฉันเอามาได้ยินไหม นี่อย่านะอย่านะ อย่านะอย่า
คุณผู้หญิง
อย่าแม้แต่จะคิด
คุณผู้หญิงคะใจเย็นๆค่ะน้ำหน้าอย่างมันนะดีแค่ขู่ค่ะมันไม่กล้าทำจริงๆหรอกเชื่อแม่เถอะค่ะ
หรอ
มันกล้าด้วย
อุ้ยไม่ขอโทษนะคะเพราะว่าตั้งใจเคลี้ยงให้แตก อย่างนี้ก็ถือว่าเราเจ้ากันแล้วนะคะคุณแม่
ลอยหน้าลอยตาเลยอะ
ดาวระดับ ฉันจะทำให้แกดับให้ได้ คอยดู
ผมคงเชื่อคุณแม่ไม่ได้หรอกนะครับ เพราะผมรู้ดีครับว่าคุณดาวเขาเป็นคนยังไงผมมองคนไม่เคยพลาดครับคุณแม่
คุณให้มันจบจบเถอะนะ
คุณราชศักดิ์พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงฮะนี่คุณคิดว่าเรื่องที่ฉันพูดมันไม่ใช่เรื่องจริงหรือยังไงคุณเห็นนางดาวนั่นสำคัญกว่าฉันเหรอ
เออเออ
สันดานเดียวกันทั้งพ่อทั้งลูกเลย
คุณแม่ยายครับผมเชื่อคุณแม่ยายนะครับ
ผู้ชายบ้านนี้ก็มีแกคนเดียวนั่นแหละตาสันที่ฉลาด
สวัสดีค่ะทุกคน
ไม่มีความเกรงใจ มาใส่บ้านเขาอยู่เนี่ยหัดกลับบ้านตั้งแต่หัววันสิจ๊ะ
ดาวต้อง กราบขอโทษทุกคนด้วยนะคะ พอดีดาวมัวแต่ไปหาซื้อของนะคะกว่าจะได้ตามที่ต้องการเนี่ยก็เดินหาหลายร้านเลยค่ะ ดาว ซื้อมือถือเครื่องใหม่มาให้คุณแม่ค่ะ นี่ค่ะ มือถือรุ่นท็อปเลยนะคะคุณแม่ดีที่สุดแล้วก็แพงที่สุด อึ้ง อึ้งอะไรกันคะกับอีกแค่ป้าแมวซุ่มซ่ามทำโทรศัพท์ตกแตกยับโอ้แค่นี้ไม่มีอะไรต้องซีเรียสค่ะคุณแม่ don't care นะคะ
โอ้ย แม่ยายครับรุ่นนี้ตัวท็อปเลยนะครับแพงเวอร์ โอ้ย
คุณดาวครับ คุณดาวไม่จำเป็นต้องเสียเงินเยอะขนาดนี้เลยครับ
ก็ดาวบอกแล้วไงคะว่าเรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บ คุณแม่คะ ระดับคุณแม่เนี่ยต้องมือถือรุ่นนี้เท่านั้นนะคะถึงจะคู่ควรเชื่อดาวนะคะ
<laughs> หนูดาวนี่น่ารักจริงๆเลยนะอุตส่าห์ซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดมาให้ รับไปสิคุณ เดี๋ยวเด็กก็จะเสียกำลังใจ
เช็คให้ครับ
อ้าวป้าแมว ขอบคุณคุณดาวเขาสิครับ เขาอุตส่าห์ช่วยชีวิตเอาไว้อะ
ฮะ อ๋อ
ยังอีกยังอีก
เออ เออค่ะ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 ขอบคุณนะคะคุณดาว
ยินดีค่ะป้าแมว
ค่ะ
เกมพลิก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  พลิกล็อกกันน่าดู ถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋า